เรื่องใหญ่แล้วครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังกลัวเรื่องเศรษฐกิจถดถอย หรือ recession แต่คุณรู้ไหมครับว่า มหาเศรษฐีนักลงทุนระดับตำนานอย่าง Ray Dalio กำลังเตือนถึงสิ่งที่เลวร้ายกว่า recession เสียอีก นี่ไม่ใช่แค่เรื่องหุ้นตก หรือคนตกงานธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือคำเตือนถึงการล่มสลายของระบบการเงินโลกทั้งระบบ ระบบที่พวกเราทุกคนใช้กันมาทั้งชีวิต แล้วไอ้สิ่งที่เลวร้ายกว่าที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมคนระดับดาริโอถึงออกมาเตือนเสียงดังขนาดนี้ เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Dog ผมเคนเป็นพนักงานใหม่ของ Crypto Dog ฝากทำหน้าที่แทนพี่เข้มวันนี้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ และเนื้อหาวันนี้จะอัดแน่นด้วยข้อมูลตามฉบับของพี่เข้มเลย พี่ๆไม่ต้องกังวลว่าเนื้อหาจะไม่ดี พี่เข้มเรียบเรียงเองกับมือ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่กำลังเป็นที่จับตาของนักลงทุนทั่วโลก กับคำเตือนล่าสุดของ Ray Dalio ครับ ก่อนอื่นเลย เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมเวลาผู้ชายที่ชื่อว่า Ray Dalio พูดอะไรออกมาเนี่ย ทั้ง Wall Street ต้องหยุดฟังครับ เขาไม่ใช่แค่มหาเศรษฐีธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เขาคือผู้ก่อตั้ง Bridgewater Associates ซึ่งเป็น hedge fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และที่สำคัญที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ เขาคือหนึ่งในไม่กี่คนที่มองเห็นวิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันแปด ล่วงหน้า และไม่เพียงแต่รอดนะครับ แต่ยังทำกำไรมหาศาลสวนกระแส ในขณะที่คนอื่นเจ๊งกันระนาว เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาออกมาเตือน เราต้องฟังครับ ทีนี้ความเจ็บปวดที่คนส่วนใหญ่กลัวกันคือ recession หรือเศรษฐกิจถดถอย ซึ่งถ้าให้เปรียบเทียบมันก็เหมือนเราเป็นไข้หวัดนะครับ คือมันทรมานนะ ป่วยอยู่พักหนึ่ง แต่สุดท้ายเดี๋ยวก็หาย แล้วร่างกายหรือระบบเศรษฐกิจมันก็เดินต่อไปได้ แต่สิ่งที่ดาริโอกำลังพูดถึงมันคนละเรื่องเลยครับ เขาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า the big cycle หรือวงจรขนาดใหญ่ ที่กินเวลา ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย ปี มันคือวงจรของการรุ่งเรืองและล่มสลายของมหาอำนาจและสกุลเงินของโลก และเขาก็เชื่อว่าตอนนี้มหาอำนาจโลกอย่างสหรัฐอเมริกากำลังอยู่ในช่วงปลายของวงจรนี้แล้วครับ มันไม่ใช่ไข้หวัดอีกต่อไป แต่มันคือโรคเรื้อรังที่กำลังจะถึงจุดวิกฤต นี่แหละครับ คือสิ่งที่เลวร้ายกว่า recession ที่เขาหมายถึง มันคือการพังทลายของรากฐานระบบการเงินโลกที่ใช้เงินดอลลาร์เป็นศูนย์กลางมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ครับ และวิกฤตที่ว่าเนี่ยมันหน้าตาเป็นอย่างไร ดาริโอชี้ให้เห็น สาม ปัจจัยหลัก ที่กำลังจะมาบรรจบกันพอดีเป๊ะๆ เหมือนพายุ สาม ลูกที่กำลังจะรวมตัวกันครับ ลูกที่ หนึ่ง ระเบิดเวลาหนี้สิน ตอนนี้รัฐบาลสหรัฐมีหนี้สินสูงถึงกว่า สามสิบหก ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ โอ้โห ตัวเลขมันเยอะจนเราจินตนาการไม่ออกเลยใช่ไหมครับ ประเด็นคือหนี้และดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายคืน มันกำลังเพิ่มขึ้นเร็วกว่ารายได้ของประเทศแบบก้าวกระโดด ซึ่งเป็นภาวะที่ไปต่อไม่ได้ ดาริโอเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับ เขาบอกว่าระบบสินเชื่อเนี่ยมันเหมือนระบบไหลเวียนในเลือดในร่างกาย ส่วนหนี้ก็เหมือนไขมันที่ไปอุดตันในเส้นเลือด พอไขมันมันเยอะเกินไป สุดท้ายก็เกิดอาการที่เรียกว่า Bond Market Heart Attack หรือภาวะหัวใจวายในตลาดพันธบัตร คือรัฐบาลจะกู้เงินเพิ่มก็ไม่มีใครให้กู้แล้วครับ และพอถึงทางตัน รัฐบาลจะทำยังไงครับ ก็เหลือทางออกสุดท้าย คือการพิมพ์เงินออกมาจากอากาศธาตุเพื่อใช้หนี้ยังไงล่ะครับ ซึ่งก็นำมาสู่พายุลูกที่ สอง การด้อยค่าของเงิน หรือฆาตกรเงียบ นี่คือผลโดยตรงจากระเบิดเวลาหนี้ครับ ประวัติศาสตร์สอนเราเสมอว่าเมื่อประเทศไหนก็ตามที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ เขาจะไม่ประกาศว่าฉันเจ๊งแล้ว หรือฉันเบี้ยวหนี้นะครับ แต่เขาจะเลือกด้อยค่าสกุลเงินของตัวเองแทน ด้วยการพิมพ์เงินเพิ่มเข้าไปในระบบไม่หยุด แล้วมันหมายความว่ายังไงกับคนธรรมดาอย่างเราๆ มันหมายความว่าเงินในบัญชีธนาคารของคุณ เงินเดือนของคุณ เงินเก็บของคุณทั้งหมด มันจะเริ่มซื้อของได้น้อยลงเรื่อยๆครับ ค่าของเงินมันหายไป นี่ไม่ใช่แค่อัตราเงินเฟ้อปกติ แต่มันคือการเสื่อมค่าของตัวเงินเอง นี่แหละครับ คือแก่นแท้ของสิ่งที่ดาริโอเรียกว่าวิธีที่ประเทศต่างๆ ล้มละลาย หรือ how countries go broke และวิกฤตที่ว่าเนี่ย หน้าตาเป็นอย่างไร ดาริโอชี้ให้เห็น สาม ปัจจัยหลักที่กำลังจะมาบรรจบกันพอดีเป๊ะๆ เหมือนพายุ สาม ลูกที่กำลังจะรวมตัวกันครับ ลูกที่ หนึ่ง ระเบิดเวลาหนี้สิน ตอนนี้รัฐบาลสหรัฐมีหนี้สินสูงถึงกว่า สามสิบหก ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ โอ้โห ตัวเลขมันเยอะจนเราจินตนาการไม่ออกเลยใช่ไหมครับ ประเด็นคือหนี้และดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายคืน มันกำลังเพิ่มขึ้นเร็วกว่ารายได้ของประเทศแบบก้าวกระโดด ซึ่งเป็นภาวะสิไปต่อไม่ได้ ดาริโอเปรียบเทียบให้เห็นภาพมากครับ เขาบอกว่าระบบสินเชื่อเป็นระบบไหลเวียนในเลือดของร่างกาย ส่วนหนี้ก็เหมือนไขมันที่ไปอุดตันในเส้นเลือด พอไขมันมันเยอะเกินไปสุดท้าย ก็เกิดอาการที่เรียกว่า bond market heart attack หรือภาวะหัวใจวายในตลาดพันธบัตร คือรัฐบาลจะกู้เงินเพิ่มก็ไม่มีใครให้กู้แล้วครับ แล้วพอถึงทางตัน รัฐบาลจะทำยังไงครับ ก็เหลือทางออกสุดท้ายก็คือการพิมพ์เงินออกมาจากอากาศธาตุเพื่อใช้หนี้ยังไงล่ะครับ ซึ่งก็นำมาสู่พายุลูกที่ สอง การด้อยค่าเงินหรือฆาตกรเงียบ นี่คือผลโดยตรงจากระเบิดเวลาหนี้เลยครับ ประวัติศาสตร์สอนเราเสมอว่า เมื่อประเทศไหนก็ตามที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ เขาจะไม่ประกาศว่าฉันเจ๊งแล้ว หรือฉันเบี้ยวหนี้นะครับ แต่เขาจะเรียกด้อยค่าสกุลเงินของตนเองแทน ด้วยการพิมพ์เงินเพิ่มเข้าไปในระบบไม่หยุด แล้วมันหมายความว่ายังไงกับคนธรรมดาอย่างเราๆ มันหมายความว่าเงินในบัญชีธนาคารของคุณ เงินเดือนของคุณ เงินเก็บของคุณทั้งหมด มันจะเริ่มซื้อของได้น้อยลงเรื่อยๆครับ ค่าของเงินมันหายไป นี่ไม่ใช่แค่อัตราเงินเฟ้อปกติ แต่มันคือการเสื่อมค่าของตัวเงินเอง นี่แหละครับ คือแก่นแท้ที่ดาริโอเรียกว่า วิธีที่ประเทศต่างๆ ล้มละลาย และพายุลูกที่ สาม ตัวแกนเร่งปฏิกิริยา ทั้งความขัดแย้งภายในและภายนอก ดาริโอบอกว่ามันยังไม่จบแค่นั้นครับ มันยังมีอีก สอง พลังงานมหาศาลที่เข้ามาผสมโรงด้วย หนึ่ง. คือความขัดแย้งภายใน เราจะเห็นเลยว่าสังคมในอเมริกาตอนนี้แตกแยกกันรุนแรงมากครับ ทั้งเรื่องการเมือง ทั้งช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจนที่ถ่างออกขึ้นเรื่อยๆ ดาริโอบอกว่าเมื่อคนในชาติเริ่มให้ความสำคัญกับพวกของตัวเองมากกว่าระบบส่วนรวม เมื่อนั้นประเทศชาติก็อ่อนแอจากข้างในแล้วครับ และ สอง คือความขัดแย้งภายนอก การผงาดขึ้นมาของมหาอำนาจใหม่อย่างจีน ที่กำลังท้าทายมหาอำนาจเดิมอย่างสหรัฐอเมริกา มันสร้างความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ไปทั่วโลก ซึ่งเป็นภาพคลาสสิกที่เกิดขึ้นเสมอในช่วงปลายของ The Big Cycle ครับ แหม พี่ๆลองคิดภาพตามนะครับ ประเทศที่อ่อนแอเพราะหนี้สินมหาศาล พายุลูกที่ หนึ่ง ก็จะไม่มีปัญญาไปแก้ปัญหาความแตกแยกในบ้าน พายุลูกที่ สอง พอในบ้านตัวเองยังไม่เรียบร้อย จะเอาแรงที่ไหนไปรับมือกับคู่แข่งนอกบ้าน พายุลูกที่ สาม พอต้องไปสู้กับคู่แข่ง ก็อาจจะต้องใช้เงินมากขึ้นอีก หนี้ก็ยิ่งพอกพูนขึ้นไปอีก วนกลับไปที่ลูกที่ หนึ่ง เห็นไหมครับว่ามันคือวงจรอุบาทว์ ที่แต่ละปัญหามันทำให้อีกปัญหาแย่ลงไปเรื่อยๆ ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มเครียดแล้วใช่ไหมครับ ฮ่าฮ่าฮ่าแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ดาริโอไม่ได้ออกมาพูดเพื่อให้เรากลัวอย่างเดียว เขาออกมาเตือนเพื่อให้เราเตรียมตัว และเขาก็ได้ให้คู่มือเอาตัวรอด หรือเรือโนอาห์ทางการเงินเอาไว้ด้วย น่าสนใจมากๆครับ ข้อแรกเลย หัวใจหลักของเขาคือ การกระจายความเสี่ยงแบบสุดขีด หรือ radical diversification ดาริโอบอกว่าจอกศักดิ์สิทธิ์ของการลงทุนของเขาคือ การถือสินทรัพย์ที่ดีที่ไม่สัมพันธ์กันอย่างน้อย สิบห้า อย่างขึ้นไปคำว่าไม่สัมพันธ์กันแปลง่ายๆ คืออะไรครับ ลองนึกภาพเราสร้างทีมฟุตบอลครับ เราคงไม่เลือกกองหน้าเก่งๆมา สิบเอ็ด คนใช่ไหมครับ เราต้องมีทั้งกองหน้ากองกลาง กองหลังและผู้รักษาประตู เพราะแต่ละคนมีหน้าที่ต่างกัน และจะทำผลงานได้ดีในสถานการณ์ที่แตกต่างกันไป พอร์ตการลงทุนที่เรียกว่า All Weather Portfolio ของเขา ก็ถูกออกแบบมาบนหลักการนี้แหละครับ คือไม่ว่าเศรษฐกิจจะดี จะแย่ เงินจะเฟ้อหรือเงินจะฝืด พอร์ตโดยรวมมันก็ยังจะไปต่อได้ นี่คือปรัชญาที่เกิดจากความถ่อมตัว คือการยอมรับว่าเราไม่สามารถทายอนาคตได้แม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์การกระจายความเสี่ยงจึงไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอ แต่เป็นสัญลักษณ์ของการบริหารความเสี่ยงที่ฉลาดที่สุดในโลกที่ไม่แน่นอนครับ ข้อ สอง สินทรัพย์สำคัญที่ต้องมี ทองคำและบิตคอยน์ในภาวะที่รัฐบาลทั่วโลกมีแนวโน้มจะพิมพ์เงินออกมาเรื่อยๆ ดาริโอแนะนำให้เราถือสินทรัพย์ที่ไม่ได้เป็นหนี้ของคนอื่น ซึ่งเขาก็ชี้เป้ามาชัดๆเลยครับ ว่าเขาคาดว่าเงินที่ไม่ได้ถูกผลิตโดยรัฐบาลอย่างทองคำและบิตคอยน์จะทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับทำไมต้องเป็นทองคำ เพราะมันคือสินทรัพย์ที่เก็บมูลค่ามายาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ รัฐบาลไหนก็พิมพ์มันขึ้นมาเองไม่ได้ มันรอดพ้นจากการล่มสลายของทุกอาณาจักร และเป็นเครื่องมือป้องกันการด้อยค่าของเงินที่ดีที่สุด ดาริโอแนะนำให้มีทองคำในพอร์ตประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ แล้วก็ต้องเป็นบิตคอยน์นะครับ นี่คือประเด็นสำคัญของช่องเราเลยครับ เพราะดาริโอมองว่าบิตคอยน์กำลังทำหน้าที่คล้ายๆกับทองคำในยุคดิจิทัล มันเป็นสินทรัพย์ที่มีจำนวนจำกัด หายาก และที่สำคัญคือมันกระจายศูนย์ หรือ decentralized อยู่นอกเหนือการควบคุมของรัฐบาลหรือธนาคารกลางใด ๆ ในโลก ที่คุณอาจจะไม่สามารถไว้ใจเงินที่รัฐบาลพิมพ์ออกมาได้อีกต่อไป สินทรัพย์อย่างบิตคอยน์จึงกลายเป็นสิ่งที่มีเสน่ห์และมีค่าขึ้นมาอย่างมหาศาลเลยทีเดียวครับ ข้อ สาม สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง สินทรัพย์ประเภทหนี้สิน หรือประเภทพันธบัตรหรือในของรัฐบาลนะครับ อันนี้หลักการง่ายมากเลยครับ ในเมื่อดาริโอเตือนว่ารัฐบาลกำลังจะจ่ายหนี้คืนด้วยเงินที่มีค่าน้อยลงคำถามคือแล้วเราจะอยากเป็นเจ้าหนี้ให้เขายืมเงินไปทำไมล่ะครับ การถือพันธบัตรรัฐบาลในสภาวะแบบนี้ ก็ไม่ต่างอะไรกับการถือก้อนน้ำแข็งที่กำลังละลายอยู่ในมือครับ
และนี่คือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดครับคำเตือนของ Ray Dalio ไม่ใช่เรื่องของ recession แบบที่เราได้ยินกันจนชินหู แต่มันคือการส่งสัญญาณถึงการสิ้นสุดของยุคสมัยทางการเงิน ที่ดำเนินมานานกว่า เจ็ดสิบห้า ปี และอาจจะเป็นการกำเนิดระเบียบโลกใหม่ด้วยครับ บทเรียนที่สำคัญที่สุดที่เราได้จากเรื่องนี้ก็คือ นิยามของคำว่าสินทรัพย์ปลอดภัยหรือ safe assets กำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลครับ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐคือสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดในโลก แต่ในอนาคตที่ดาริโอกำลังฉายภาพให้เราเห็นกันอยู่ สินทรัพย์ที่ไม่มีใครเป็นหนี้ของใคร และไม่มีใครสามารถพิมพ์เพิ่มขึ้นมาได้ตามใจชอบอย่างทองคำและบิตคอยน์ต่างหากที่กำลังจะกลายเป็นหลุมหลบภัยแห่งใหม่ของนักลงทุนทั่วโลกครับ เรื่องนี้ไม่ได้แปลว่าเราต้องตื่นตระหนกนะครับ แต่มันคือการที่เราต้องตื่นรู้ทำความเข้าใจความเสี่ยงที่เปลี่ยนไป และเตรียมพร้อมรับมือกับความเป็นไปได้ที่หลากหลายมากขึ้นครับ ความรู้และการสร้างพอร์ตแบบ all weather ที่มีการกระจายความเสี่ยงที่ดี คือกุญแจสำคัญ ที่จะช่วยให้เราไม่เพียงแต่เอาตัวรอด แต่ยังสามารถรักษาและสร้างความมั่งคั่งให้เติบโตต่อไปได้ท่ามกลางช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งประวัติศาสตร์นี้ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องเคนคนนี้ต้องขออภัย พอดีผมเพิ่งมาทำงานใหม่ อาจจะพูดอะไรไม่ถูกใจ ขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา เคนจะนำไปปรับปรุงแก้ไข ส่วนใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มอัปเดตข่าวคริปโต ทองคำเศรษฐกิจ อย่าลืมลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ขายไตของคุณถ้าจำเป็น แต่อย่าขายบิตคอยน์สวัสดีครับ